Bonjour สวัสดีค่ะ ภาษาฝรั่งเศส 1 วัน 1 คำกับ KruPat วันนี้เรากลับมาพบกันกับ EP ที่ 151 นะคะ EP ที่ 151 ยังคงเป็นชุดของภาษาฝรั่งเศสสนุกกว่าที่คิดกับ KruPat นะคะ ซึ่งจะอยู่ในหนังสือ Communication Progressive เล่มสีฟ้านี้นะคะ วันนี้จะอยู่ในหน้าที่ 60 นะคะ page 60 หน้า 60 นะคะ ถ้าใครที่มีหนังสือก็เปิดตามได้เลยนะคะ ส่วนคนที่ไม่มีหนังสือแล้วอยากได้ชีตตัวนี้ก็ทักส่วนตัวมาได้นะคะ S'informer par téléphone S'informer par téléphone การให้ข้อมูลทางโทรศัพท์นะคะ Une maison à louer Une maison à louer บ้านให้เช่านะคะ เป็นการคุยกันระหว่างจูดี้กับ Monsieur Allard Bonjour Monsieur สวัสดีค่ะคุณผู้ชาย Je vous téléphone à propos d'une annonce que j'ai vue dans le journal. ฉันโทรศัพท์มาหาคุณเกี่ยวกับประกาศที่ฉันเห็นอยู่ในหนังสือพิมพ์ค่ะ Vous pouvez me décrire un peu la maison que vous louez? คุณช่วย อธิบายถึง บ้านที่คุณต้องการให้เช่าได้ไหมคะ Oui ได้ครับ C'est une jolie maison ancienne. เป็นบ้านหลังเก่า เก่าในที่นี้ไม่ได้แปลว่ามันสภาพเก่านะคะ แต่หมายถึงเป็นบ้านแบบโบราณนะคะ บ้านเก่าโบราณ ก็เป็นบ้านโบราณที่สวย avec un petit jardin กับมีสวนเล็กๆด้วยสวนหนึ่ง Il y a trois chambres มีห้องนอน 3 ห้องนอน Une salle de séjour มีห้องรับแขก 1 ห้อง Deux salles de bain avec WC แล้วก็มีห้องอาบน้ำที่เป็นอ่างอาบน้ำกับห้องน้ำในตัวด้วย Et une cuisine แล้วก็ห้องครัวนะคะ La cuisine est équipée? แล้วห้องครัวเนี้ยมัน มีเครื่องครัวครบด้วยเลยไหม Oui มีครับ Il y a une cuisinière électrique ก็จะมีเตาไฟฟ้า avec un four ที่มีเตาอบอยู่ในตัวด้วย Un réfrigérateur naturellement จริงๆคำว่า naturellement มันแปลว่าธรรมชาติเนาะ แต่ในที่นี้ un réfrigérateur naturellement ก็จะประมาณว่า แน่นอนก็จะต้องมีตู้เย็นด้วยนั่นเอง Un four à micro-ondes แล้วก็จะมีเตาอบแบบเป็นไมโครเวฟที่อบได้ด้วยนะครับ La maison fait combien de mètres carrés? แล้วบ้านหลังนี้มีพื้นที่ทั้งหมดกี่ตารางเมตรคะ Environ 90 mètres carrés. ก็ประมาณ 90 ตารางเมตรนะครับ Et pour le linge de maison? แล้วสำหรับพวกเครื่องเขาเรียกอะไรเครื่องปูเตียงเครื่องที่นอนพวกนี้ล่ะคะ Est-ce qu'il y a des draps? ไม่ทราบว่ามีผ้าปูเตียงด้วยไหมคะ Non ไม่มีครับ Vous devez en apporter ou en louer. คุณจะต้องเอามาเองหรือไม่ก็ต้องเช่า Il y a un lave-linge? แล้วมีเครื่องซักผ้าด้วยไหมคะ Oui มีครับ Il y en a un dans la cuisine. ก็มีเครื่องหนึ่งอยู่ที่ห้องครัวนะครับ